เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร
Aloha ค่ะเพื่อนๆ
จะให้มาก
สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเล่นเพลงวัดปะหล่ะของ 4EVE ด้วยกันนะคะ เพียงแค่ 4 คอร์ด ย้ำ 4 คอร์ด ก็เล่นได้ตลอดทั้งเพลงแล้ว ก่อนจะไปเล่นก็เช่นเคย ต้องตั้งเสียงอูคูเลเล่ของเราให้ตรงซะก่อนนะคะ หยิบเครื่องตั้งสายขึ้นมา สายที่อยู่ล่างสุดสายที่ 1 โน้ตตัว A สายที่ 2 จืดลูกบิดอันนี้โน้ตตัว E สายที่ 3 โน้ตตัว C และสายบนสุดโน้ตตัว G ตั้งตรงแล้วปิดเครื่องตั้ง จากนั้นเราไปรู้จักคอร์ดที่อยู่ในเพลงนี้ด้วยกันเลย เพราะ 4 คอร์ดนี้จะทำให้เธอเล่นเพลงนี้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบจ้ะ เริ่มต้นจากคอร์ดที่ 1 คอร์ด C ใช้นิ้วนางวางไว้ที่ช่องที่ 3 สายที่ 1 สายล่างสุด และใช้นิ้วโป้งไว้ด้านหลังกึ่งกลางคอแบบนี้ฟึบหนีบให้ถนัด ดีดลงทุกสาย คอร์ดที่ 2 คอร์ด G นิ้วชี้ นิ้วกลาง วางไว้คู่กันแบบนี้ สายที่ 2 แล้วก็สายที่ 1 ช่องที่ 2 นิ้วนางอยู่ที่สายที่ 2 ช่องที่ 3 ดีทุกสาย คอร์ดที่ 3 A minor นิ้วกลางวางไว้สายบนสุดเลย ช่องที่ 2 คอร์ดสุดท้ายคอร์ด F ค่ะ หลังจากที่เราได้ A minor เมื่อสักครู่นี้แล้วเอานิ้วชี้วางไว้ที่ช่องที่ 1 สายที่ 2 เพิ่มไปอีก 1 นิ้วจะได้คอร์ด F จบแล้ว 4 คอร์ด แล้วมันเล่นยังไงล่ะ ไปดูกัน วันนี้ Apple เลือกใช้อูคูเลเล่ขนาดโซปราโนนะคะ ให้มันเข้ากับบทเพลงน่ารักน่ารักอย่างเพลงวัดปะหล่ะเนี่ยนะคะ เราจับคอร์ด C เอาไว้สำหรับช่วง intro จากนั้นให้เราใช้นิ้วโป้งง่ายๆเลย แบบไม่ต้องคิดมาก ดีดลงอย่างเดียวก็ได้ คอร์ดละ1ที ตึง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  G ตึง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  A minor ตึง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  F ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ก็พอได้อยู่นะ มันก็เท่ๆดีนะ <laughs> ต่อมาไปที่ท่อนร้องค่ะ คอร์ดเดิมค่ะ ดีดลงคอร์ดละ 4 ทีค่ะ แบบง่ายที่สุดเลย เตรียมพร้อมนะคะ เมื่อกี้หลังจาก F ตึงตะดึงตะดึงตะดึง ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร A minor และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน คอร์ด C มา ได้ข่าวว่าเขาอดีต เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจอง ให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง เห็นไหมว่าเมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ดีดลงอย่างเดียว คือที่เพราะอะ <laughs> คือฉันร้องเพราะด้วยแหละ <laughs> ใจเย็นๆ ค่อยๆทำได้แล้ว1ท่อน ท่อนต่อมาทำเหมือนเดิมจ้ะ คอร์ด C ค้างไว้ C G A minor F คืนนี้เธอต้องฝันถึงคอร์ดชุดนี้ ดีดก่อนแล้วค่อยร้อง 3 4 ดีด ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขา นี่นา C มาจ้า แต่ถ้าเธอได้ลองคิด เปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah A minor แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา พอดีดครบ4แล้ว ให้ดีด F ค้างอีกหนึ่งทีเป็นครั้งสุดท้ายเสร็จแล้วกลับไปตั้งหลักจ้ะ ร้องท่อนต่อไปละทุกคนถ้าเป็นมือใหม่ยังตั้งหลักไม่ได้ตั้งหลักก่อนหยุด สวยๆแล้วไปที่ท่อนฮุกกันค่ะ สำหรับท่อนฮุกนะคะคนไหนอยากเล่นแบบเดิมดีดลงอย่างเดียวก็ได้ใครอยากเปลี่ยน pattern เก๋ๆมาเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงกันดีกว่าเตรียมพร้อมนะจ๊ะคอร์ดเดิมไม่ต้องเพิ่มอะไรที่เพิ่มเติมคือมือขวาจ้ะลองใช้เป็นนิ้วชี้ดูวางมือขนานกับอูคูเลเล่แบบนี้พับนิ้วชี้เข้ามาหาตัวดีดลงผ่านๆทุกสายพร้อมสะบัดมือลง เห็นไหมจ๊ะถ้าเราทำ2ทีจะได้เป็นลงลงและดีดขึ้น นิ้วชี้สะบัดขึ้นและดีดเอามือลงมาก่อนแล้วดีดขึ้นลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลง หรือใครไม่ถนัดใช้นิ้วชี้ใช้นิ้วโป้งก็ได้จ้ะตอนดีดขึ้น ลงลงขึ้น ขึ้นลง หรือใครไม่ถนัดใช้นิ้วโป้งดีดขึ้นเอานิ้วชี้ดีดขึ้นก็ได้เอานิ้วโป้งดีดลงแทนลงลงขึ้น ขึ้นลงการดีดมันมีหลายแบบมากตัวเองไปเล่นกันดีกว่า เขารักเธอเท่าไร ฉันรักเธอมากกว่าทำรอบนึงแล้วเปลี่ยนคอร์ด ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะถามมีใคร มากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ท่อนต่อไปดีดก่อน Listen I've got something to say to you I'm just the one who loves you more. F และ yeah let's check it out. เธออยู่กับเขาก็ดี ทำเหมือนเดิมจ้ะ A minor มา แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า Yeah ถ้าอยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า นัดม เหอะ เธอจะลืมเขาแน่นอน ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ ทำเหมือนเดิมเลยตัวเอง แค่เปลี่ยนคำร้องเข้าไป C G A minor แล้วก็ F จ้า ส่วนใครอยากเอาช้างเข้ามาใส่ เอาสิ มันไม่ได้ยากเลย ลองทำดู อยากให้ลองมาวัดกันดู สักวันเธอจะได้รู้ คนที่เธอมองข้ามอย่างฉันมันไม่ยอม รักเธอมากกว่าเขาอีกแค่เธอลอง Baby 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 I want you love Baby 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 I need you love ขอแค่ให้ได้รักแค่ได้รักกับเธอ เหมือนเดิม ลง ช้างขึ้น ขึ้นลง ทำครบแล้วให้เปลี่ยนคอร์ดเป็นคอร์ดต่อไปค่ะถ้าอยากทำนะคะ ให้ลองทำช้างให้ได้ก่อนอ่ะทำมือขนานแบบนี้ พับนิ้วชี้เข้ามา จากนั้นดีด พร้อมกับใช้ นิ้วโป้งมือขวาประกบติดไว้ ฝ่ามือทั้งฝ่ามือแนบสนิทไปกับตัวคออูคูเลเล่ ปุ๊บ แต่ทำเร็วๆ มันจะไม่เกิดเสียงใดๆ นอกจาก ตัวอย่างเช่นท่านนี้นะจ๊ะ ขอแค่เธอได้ลองคิด เปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด แย่ลง ช้างขึ้น ขึ้นลงและวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้คอร์ด C ช้างขึ้น ขึ้นลง มาได้รู้จักกันสักนิด แย่ A minor ช้างขึ้น ขึ้นลงและวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร เพลงน่ารักมากและเล่นง่ายมาก แต่ถ้าเธออยากเล่นแบบเสียงเหมือนต้นฉบับ ดูที่นี่เลยจ้ะ เหมือนเป๊ะ แทแดนแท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 นเลยจ้ะ <laughs> สิ่งนี้เรียกว่าคาโป
นี่คือใหม่แกะกล่องเพราะว่าอันเก่าเอาไว้ที่บ้าน
คาโปจะเป็นตัวทดเสียงนะคะ ที่ช่วยทำให้เสียงที่เราเล่นเนี่ยสูงขึ้นตามลำดับที่เราต้องการ เสียงเขาเนี่ยจะมีความสูงกว่าที่ Apple เล่นเนี่ยครึ่งเสียง ให้เราหนีบไปที่ช่องที่ 1 และเฟรตที่ 1 จะทำให้เสียงสูงขึ้นมาครึ่งเสียงค่ะ เมื่อเราเล่นคอร์ด C เราจะได้เสียงเหมือนกับที่ 4EVE เล่นเป๊ะ เขารักเธอเท่าไร ฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะถามมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร เท่านี้เอง คุณก็สามารถที่จะสนุกได้กับเพลงของ 4EVE นะคะ วัดปะหล่ะพร้อมกับเสียงที่เป็นต้นฉบับโดยใช้คาโป้แล้วอ่ะมือใหม่จ๋าก็ลองนำไปใช้กันดู ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อของคุณกับ AppleShow ค่ะ Thank you for watching. Bye bye.